ทุกหนี้ไม่ได้แก้ได้นะครับมันอาจจะแก้ไม่ได้ก็ได้นะเพราะก่อนที่คุณจะหนักอ่ะคุณไปสร้างหนี้สร้างสินเยอะเกินไป นะสมมุติคุณเริ่มกู้ตั้งแต่ ประวัติดีแล้วก็ใช้มาเรื่อยๆใช้ประวัติดีมาตลอด 7-8 ปีเริ่ม เป็นหนี้เสีย เริ่มรู้สึกว่าตัวเองไม่ไหวละดีมาตลอดถึงตรงนี้กูเริ่มไม่ไหวละถ้าคุณไหวตัวทัน ถ้าคุณฟังช่องผมนะครับ คุณจะจบอยู่แค่ตรงนี้ แล้วคุณจะหยุดตรงนี้แล้วคุณจะ มีสติตั้งหลักในการแก้หนี้ จะแก้หนี้ด้วยวิธีการอะไรรายละเอียดค่อยไปว่ากันแต่ตั้งแต่ตรงนี้จากหนี้ดีตรงนี้ พอรู้สึกว่าเริ่มไม่ไหวแล้วตั้งสติแล้วหยุด คุณจะรอดพอถึงตรงนี้แล้วเริ่มรู้สึกว่าไม่ไหวแล้ว ไม่มีสตินะ ไปกู้กันเยอะๆไอ้ตอนนี้แหละไอ้จากหนี้ก้อนนิดเดียวกลายเป็นก้อนใหญ่ตรงเนี้ยก้อนเล็กนิดเดียวมาตรงนี้พอเริ่มไม่ไหวแล้วไปกู้ตรงนี้เป็นก้อนใหญ่ก้อนใหญ่ก้อนสุดท้ายก่อนที่จะเป็นหนี้เสียนี่แหละ ที่มันทำให้คุณแก้หนี้ยากห่างหายกับการทำคลิปมา เล่าสู่กันฟังในเรื่องของการแก้หนี้ให้กับเพื่อนๆนะครับผมไม่ได้ทำคลิปกันมาเป็นหลายสัปดาห์นะครับวันนี้เรากลับมาแล้วนะต้องบอกว่าภารกิจอันหนักอึ้งผมค่อยๆคลี่คลายไปนะวันนี้เรากลับมาแล้ว วันนี้จะพูดกันถึงเรื่องปัญหาหนี้ครัวเรือนนะครับซึ่งเป็นปัญหาที่ ตอนนี้เรียกว่าเขากังวลกันมาหลายปีแล้วนะครับ สัก 2-3 ปีเนี่ยหลายคนจะได้ยินคำว่าหนี้ครัวเรือน ตอนนี้ยิ่งปัญหาหนักหนักมากหนี้ครัวเรือนเนี่ยที่ตัวเลขมันพุ่งสูงขึ้นเนี่ยต้องบอกว่าจำนวนหนี้อ่ะมันพุ่งสูงขึ้นแต่ในสัดส่วนที่มันไม่ได้แบบ ก้าวกระโดดแบบน่ากลัวหมายถึงจำนวนหนี้นะครับไม่ใช่จำนวนหนี้เสียคือหนี้ทั้งหมดอ่ะหนี้ครัวเรือนนะแต่ว่าตัวเลขที่มันก้าวกระโดดไปเนี่ยเพราะเขาเอาหนี้ครัวเรือนเนี่ยไปเทียบกับ GDP ของประเทศไทยซึ่ง GDP ของประเทศไทยเนี่ยต้องบอกว่า มันเติบโตน้อยมาก เปอร์เซ็นต์กว่าๆมั้งนะปีที่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแปลว่าอะไรฮะแปลว่า หนี้ครัวเรือนเทียบกับ GDP เนี่ย GDP ตัวหารน่ะตัวหารมันน้อยอ่ะมันไม่ขยายอ่ะ ถ้าคุณมีหนี้เท่าเดิมแต่ GDP ใหญ่ขึ้นเนี่ยหนี้ครัวเรือนคุณก็จะลดตามสัดส่วนถูกไหมครับ แต่ทีเนี้ย GDP ประเทศไทยเนี่ยมันไม่โตนะแต่ว่าหนี้ครัวเรือนเนี่ยมันก็ขยายเพิ่มขึ้นแหละแต่มัน เพิ่มขึ้นไม่เยอะแล้วเพราะอะไรฮะเพราะว่า มันกู้กันไม่ผ่านแล้ว <laughs> คือผมจะบอกว่าตอนนี้ไม่ต้องไปกังวลหรอกว่าหนี้ครัวเรือนมันจะโตหรือเปล่าเพราะว่า มันโตไม่ได้แล้วแหละเพราะว่ามันกู้กันไม่ผ่านนะครับเพียงแต่ว่าไอ้ในหนี้ครัวเรือนเดิมๆเนี่ยไอ้หนี้ก้อนเดิมเนี่ยมันจะกลายเป็นหนี้เสีย ซึ่งตัวนี้เป็นปัญหาที่ค่อนข้างที่จะน่ากลัวนะครับแล้วไอ้ตัวที่น่ากลัวจริงๆแล้วเนี่ยนะต้องบอกว่าหนี้เนี่ยมันมีการเติบโตในรูปแบบเขาเรียกว่าก้าวกระโดดนะครับ ผมอธิบายอย่างนี้ก่อนแล้วกันก่อนที่จะไปฟังรายละเอียดเนื้อหาสาระต้องบอกว่าอย่างนี้ครับ หนี้ที่ผมจะพูดกันถึงวันนี้นะครับเป็นข้อมูลที่เอามาจากเว็บไซต์นะครับ infoquest.co.th ซึ่งเขาไปสัมภาษณ์ คุณสุรพลโอภาสเสถียรนะซึ่งเป็นกรรมการผู้จัดการใหญ่นะครับ ของเครดิตบูโรนะครับ มันมีอย่างนี้อธิบายอย่างนี้เข้าใจ NPL เนี่ยทุกคนทราบดีอยู่แล้ว NPL คือหนี้เสียหนี้เสียเนี่ยธนาคารเขาจะนับก็ต่อเมื่อคุณเป็นหนี้เสียเกิน90วันคือคุณไม่จ่าย91วันขึ้นไปนั่นแหละคือเป็น NPL NPL เนี่ยมันก็เติบโตตามธรรมชาติของมันอยู่แล้ว นะแต่ตัวที่กังวลน่ากังวลที่สุดนะครับ ไม่ใช่หนี้เสีย แต่เป็นหนี้เกือบเสียนะครับคือหนี้ที่ค้างชำระเกิน30วัน แต่ไม่เกิน90วัน หนี้ส่วนเนี้ยโตขึ้นมาแบบน่าตกใจ แล้วส่วนใหญ่เนี่ยคนที่จะเป็นหนี้เสียได้หรือ NPL เนี่ยมันต้องเป็นหนี้เกือบเสียมาก่อนถูกไหมคือหนี้เกือบเสียคือค้างชำระเกิน30วันแต่ไม่เกิน90วันเนี่ยทุกคนต้องผ่านตรงนี้มันถึงจะเป็น NPL ได้ แต่ไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นก้อนที่โตขึ้นอย่างน่ากังวล นะครับและอะไรครับ ถ้าส่วนใหญ่นะครับแบงก์เขาจะกลัวการเป็น NPL ถูกไหมเขาก็จะพยายามที่จะรักษาไอ้ตัวนี้ให้ได้นะครับเปรียบเสมือนก็คือ คนเราที่ไม่สบายเนี่ยนะครับเข้าไปปฐมพยาบาลเบื้องต้นให้หายแล้วก็ กลับไปทำงานกันต่อนะนึกภาพออกไหม แต่คนที่เป็นหนี้เสียไปแล้วคือรักษาไม่ได้แล้วอาจจะรักษาได้นะแต่ว่าคือต้องปล่อยไปเป็น NPL แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย ไอ้หนี้ที่เรียกว่าเกือบเสียเนี่ยถ้าภาษาอังกฤษเรียกว่าหนี้ SM นะครับ SM ย่อมาจาก Special Mention นะครับก็คือ เฝ้ามองเป็นพิเศษเฝ้าระวังเป็นพิเศษไอ้หนี้ตรงเนี้ยนะธนาคารเขาจะทำไงครับเขาจะเข้าไปปรับโครงสร้างหนี้ให้กับลูกหนี้กลุ่มนี้นะครับเงื่อนไขต่างๆต้องบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยเงื่อนไขต่างๆเนี่ยมันควรจะต้องเปลี่ยนแล้วนะครับเพราะว่าอย่างผมเองเนี่ยต้องบอกว่า ลูกค้าที่ ในช่วง 2-3 เดือนที่ผ่านมานี่นะครับเอาเป็นว่าสักเดือนกรกฎาคมสิงหากันยาเนี่ยนะครับไตรมาส 3เนี่ย ผมรู้สึกเข้ามาว่านะมีความรู้สึกในความรู้สึกผมนะว่า ประเทศไทยเนี่ยน่าจะเหนื่อยแล้วนะเหนื่อยแล้วเพราะว่า ลูกหนี้รายย่อยเจ้าของธุรกิจ SME ทั้งหลายเนี่ยตอนนี้เริ่มที่จะ ไม่ไหวแล้วยอมมอบตัวหลายรายหลายรายเยอะมากช่วงนี้เยอะมากนะครับ ใครที่เคยเป็นหนี้ดีมาตลอดนะจนสุดท้ายตอนนี้เริ่มไม่ไหวแล้วเริ่มที่จะมา จะเขาเรียกว่าปล่อยมือช่วงนี้ละ และอีกหลายๆเจ้าที่ปรับโครงสร้างหนี้กันไปแล้วแล้วสุดท้ายก็ยังจ่ายไม่ได้ตอนนี้ก็เริ่มจะปล่อยมือเหมือนกันเพราะว่าขี้เกียจปรับแล้วคุณอู๋ปรับไปก็มีประโยชน์ผมไม่ปรับแล้วปล่อยแม่งไปตามธรรมชาติ นะส่วนใหญ่จะเป็นแบบนั้นตอนนี้คิดกันแบบนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ย ตอนนี้ต้องมาฟูมฟัก ลูกหนี้กลุ่มที่เป็น หนี้ SM เนี่ยนะฮะคือเกือบเสียแต่ยังไม่เสียเนี่ยกลุ่มเนี้ยนะต้องเอาให้อยู่ถ้าเอาไม่อยู่เนี่ยมันบานปลายไปเป็นหนี้ NPL ขึ้นมาเนี่ย โอ้โหผมบอกเลยครับว่าเหนื่อยเหนื่อยมาก เหนื่อยจริงๆนะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูเนื้อหาสาระกันดีกว่าว่า เนื้อหาสาระของวันนี้ที่ผมเอามา เล่าให้เพื่อนๆฟังเนี่ยเป็นยังไงนะครับก็เอามาจากเว็บไซต์ infoquest.co.th นะครับ เขาบอกว่าอย่างนี้ผมจะขออนุญาตอ่านไปเรื่อยๆนะครับ บอกว่าปัญหาหนี้ครัวเรือนของคนไทยพุ่งสูงขึ้นจนกลายเป็นโจทย์ใหญ่ของเศรษฐกิจไทยและมีแนวโน้มว่ากำลังจะเพิ่มขึ้นแบบทำนิวไฮนะทำนิวไฮในทางที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะครับบอกว่าแม้ว่าภาครัฐจะพยายามเข้าไปแก้ปัญหา แต่ต้องมาเจอกับอุปสรรคสำคัญคือแบงก์เจ้าหนี้นะครับ ไม่ยอมผ่อนปรนเงื่อนไขให้กับลูกหนี้ให้สามารถแก้ปัญหาได้จริง อันนี้จริงผมบอกเลย เมื่อวานนี้มีลูกค้าท่านหนึ่งคุยกับผมนะผมก็ consult ให้เขา ต้องบอกว่า <coughs> ลูกค้าบอกว่า สมมุตินะแต่ผมไม่บอกว่าเป็นหนี้อะไรสถาบันการเงินอะไรแล้วกัน ลูกค้าบอกว่าเป็นหนี้แบบนี้ชำระได้เท่านี้ ยังไงก็ได้แค่นี้ผมก็เลยบอกว่าเป็นหนี้ที่ไหนสถาบันการเงินอะไรเป็นหนี้เท่าไหร่ผมก็คำนวณให้แกเสร็จสรรพบอกว่า แบงค์เนี้ยที่พี่เป็นหนี้เนี่ย สิ่งที่ดีที่สุดที่พี่จะปรับโครงสร้างหนี้ได้กับเขาคือแบบนี้ ต่ำกว่านี้ยังไงก็ไม่ได้ นะครับลูกค้าบอกเอ้าทำไมล่ะก็ผมจ่ายแบบนี้แบบที่เขาต้องการไม่ได้ผมจ่ายแบบนี้ผมถึงจะจ่ายได้ แต่ผมก็จะบอกลูกค้าว่า แต่เงื่อนไขของธนาคารเนี้ยอันเนี้ยคือดีที่สุด จ่ายต่ำกว่านี้ไม่ได้คือพูดง่ายคือถ้าพี่จ่าย ต่ำกว่านี้ปรับโครงสร้างหนี้ยังไงก็ไม่ผ่านนะครับ ลูกค้าก็จะบอกว่าเอ้าแล้วทำไมไม่ปรับโครงสร้างหนี้ตามกำลังความสามารถของเรานะครับเหมือนที่ธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับบอกเสมอว่า ต้องปรับหนี้ปรับโครงสร้างหนี้ตามกำลังความสามารถของลูกหนี้นะครับก็จะพูดกันแบบนั้นเสมอนะแต่เรื่องจริงเนี่ยมันทำแบบนั้นไม่ได้นะครับมาตรฐานการปรับโครงสร้างหนี้ของแต่ละธนาคารเนี่ย ก็ไม่เหมือนกันนะครับแบงค์ที่1ปรับโครงสร้างหนี้ได้แบบนี้ดอกเบี้ยลดได้เท่านี้ยืดระยะเวลาได้เท่านั้นเท่านี้ นี่คือแบงค์ที่1แบงค์ที่2แบบนั้นแบบนี้แบงค์ที่3อาจจะง่ายกว่าแบงค์ที่2แบงค์ที่4อาจจะยากกว่าทุกแบงค์ เงื่อนไขของแต่ละแบงค์มาตรฐานหรือเรียกว่า criteria หรือนโยบายการปรับโครงสร้างหนี้ของแต่ละธนาคารไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นต้องบอกว่าขึ้นอยู่กับความซวยของคุณนะ <laughs> ว่าคุณไปอยู่กับแบงค์ไหนตอนยื่นกู้นะแต่ถามว่าแบงค์ไหนที่ใจดีที่สุดผมบอกเลยก็ได้ธนาคารกสิกรไทย ใจดีที่สุดละนะครับใครบอกกสิกรไทยใจร้ายผมบอกคุณไปเจอแบงค์อื่นดูก่อนคุณจะรู้ว่ากสิกรไทยใจดีที่สุดละ นะครับเอาเป็นว่ามาตรฐานในการปรับโครงสร้างหนี้เนี่ยแต่ละธนาคารก็จะไม่เหมือนกันเราจะเอาตามใจเราไม่ได้ในฐานะลูกหนี้นะเราจะตามใจเราไม่ได้ก็ผมผ่อนได้แค่นี้เขาก็จะบอกว่าไม่เป็นไรครับถ้าคุณผ่อนได้แค่นี้ผมก็รับไม่ได้ผมดีสุดคือเท่านี้ผมดีสุดคือเท่านี้แต่คุณจะผ่อนเท่านี้ยังไงก็รับกันไม่ได้เพราะนั้นก็ ฟ้องฮะ ดำเนินการตามกฎหมายไปนะนี่คือ สภาพความเป็นจริง ในประเทศไทยตอนนี้ ต้องบอกแบบนั้นเลย นะหลายคนพยายามจะปรับโครงสร้างหนี้แต่มันปรับไม่ได้ครับเพราะว่ามันผ่อนไม่ไหว และดีที่สุดของแบงก์นี้ก็คือเท่านี้แหละลูกค้าผมหลายๆคนน่ะ ต้องบอกเลยว่า <coughs> ลูกค้าที่มา consult ให้ผม consult ให้เนี่ย ที่เสียสตังค์เข้ามาเนี่ย นะโทรคุยกับผมเนี่ยผมจะบอกหมดแหละแบงก์นี้ดีสุดแบบนี้แบงก์นี้แบงก์นี้แบงก์นี้คือผมรู้หมดแบงก์ไหนดีสุดยังไงผมรู้หมด นะที่รู้เพราะอะไรครับเพราะว่าผมอยู่กับมันทุกทั้งวันเนี่ยตั้งแต่เช้าจนเย็นกลางค่ำกลางคืนนอนหลับไปฝันเลยครับ ผมรู้หมดแล้วครับว่าแบงก์นี้ปรับยังไงเพราะฉะนั้นเนี่ย ลูกค้าโทรมาพี่เป็นหนี้แบงก์อะไรแบงก์นี้เหรออ้าวดีสุดคือแบบนี้ครับ อ้าวเหรอไหนขอดูคำนวณก็คำนวณดีสุดของพี่คือจ่ายค่างวดเท่านี้ครับดีสุดของพี่คือยาวเท่านี้ครับระยะเวลาแค่นี้ครับดอกเบี้ยได้เท่านี้ครับ นี่คือดีสุดละแนวทางเป็นอย่างนี้ทุกนี้ว่าไป ถ้าพี่ทำไม่ได้ก็ไปไม่ได้เขาก็ต้องฟ้องพิพากษาไปทำตามระบบ นะนี่คือเป็นอย่างนั้นและตอนนี้มันก็จะไม่ค่อยยืดหยุ่น แต่ตอนนี้เริ่มมีหลาย บริษัทบริหารสินทรัพย์หลายๆที่ เริ่มมีความยืดหยุ่นมากขึ้นนะครับใช้คำนี้แล้วกันเริ่มมีความยืดหยุ่นมากขึ้นแต่สำหรับธนาคาร เท่าที่เห็นตอนนี้นะ ก็มีกสิกรไทย นะครับแล้วก็ทหารไทยแล้วก็กรุงไทย นะค่อนข้างยืดหยุ่นให้กับลูกค้ามากขึ้นกว่าเดิม นะกสิกรไทยเดิมใจดีอยู่แล้วตอนนี้ใจดีหนักขึ้นกว่าเดิมนะผมใช้คำนี้ นะอันนี้เล่าให้ฟังคราวนี้มาดูเนื้อหาสาระเชิงตัวเลขกันดีกว่า นะตอนนี้เขาบอกว่าหนี้ครัวเรือนของไทยล่าสุดอยู่ที่ประมาณ 16.4 ล้านล้านบาทนะครับ ซึ่งเฉพาะตัวเลขที่เป็นเครดิตบูโรเก็บไว้เนี่ยอยู่ที่คนทั้งหมดเนี่ยคนไทย32ล้านคนเนี่ย จากทั้งหมด66ล้านคนเนี่ย <coughs> พบว่าเป็นหนี้กันทั้งหมดเนี่ยนะครับ 13.6 ล้านล้านบาทเพิ่มขึ้น 1.6% คือตัวเลขของเครดิตบูโรเขาอยู่ที่ประมาณ 13.6 ล้านล้านบาทนะครับ ในช่วงมกราคมถึงพฤษภาที่ผ่านมาเนี่ยหนี้เสียหรือ npl เนี่ยนะครับ <coughs> พุ่งขึ้นทำนิวไฮนะครับไปสูงถึง 1.14 ล้านล้านบาทเพิ่มขึ้น 11.3% ครอบคลุมจำนวนลูกหนี้ทั้งหมด 5-6 ล้านคนนะครับ โดยหนี้เสีย 3 อันดับแรก นะหนี้เสีย 3 อันดับแรกนะ รถยนต์ฮะหนี้รถยนต์นะหนี้เสียถึง 2.5 แสนล้าน เพิ่มขึ้น 30% สินเชื่อบ้านตามมาฮะ 2.2 แสนล้านเพิ่มขึ้น 19.4% และบัตรเครดิตฮะ 6.8 หมื่นล้านเพิ่มขึ้น 15.6% เขาบอกว่าโดยเฉพาะสินเชื่อบ้านเนี่ยเมื่อตรวจสอบเชิงลึกเนี่ยพบว่านะครับบ้านที่เป็นหนี้เสียส่วนใหญ่เป็นหนี้กันไม่เกิน3ล้าน แปลว่าอะไรครับแปลว่ากลุ่มลูกค้ากลุ่มนี้ลูกหนี้กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่มีรายได้ปานกลางถึงน้อย นะครับ ผมบอกเลยครับกลุ่มนี้ไม่ใช่เฉพาะหนี้บ้านเดียวหนี้บัตรด้วยสินเชื่อบุคคลด้วย นะครับ อันนี้โดนหลายเด้งเลยอ่ะคือ ผมมีลูกค้าหลายคนนะที่ให้ผม consult ให้บางครั้งผมบอกพี่ผมคืนเงินให้พี่แล้วกันผม consult อะไรพี่ไม่ได้หรอก <coughs> เพราะว่า พี่มองไม่เห็นหนทางรอดเลย <laughs> หนทางรอดเดียวคือไม่รอดแต่ทำใจ ให้ว่าง และพร้อมที่จะยอมรับสภาพที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตให้ได้ เท่านั้นเองนะครับทุกหนี้ไม่ได้แก้ได้นะครับทุกหนี้ต้องบอกว่าทุกหนี้ไม่ได้แก้ได้นะมันอาจจะแก้ไม่ได้ก็ได้นะเพราะบางคนเนี่ย ไปสร้างหนี้สร้างสินไปเยอะ ผมบอกเลยว่าหลายคนเนี่ย ไปพลาด การเป็นหนี้แค่ช่วงเวลาปีสุดท้ายก่อนเป็นหนี้ก่อนหนักอ่ะ ก่อนที่คุณจะหนักอ่ะคุณไปสร้างหนี้สร้างสินเยอะเกินไป นะสมมุติคุณเริ่มกู้ตั้งแต่ ประวัติดีแล้วก็ใช้มาเรื่อยๆใช้ประวัติดีมาตลอด 7-8 ปี พอ 7-8 ปีเนี้ย <coughs> เริ่มเป็นหนี้เสีย เริ่มรู้สึกว่าตัวเองไม่ไหวละนะเริ่มรู้สึกว่าตัวเองไม่ไหวละกูดีมาตลอดถึงตรงเนี้ยกูเริ่มไม่ไหวละถ้าคุณไหวตัวทัน ถ้าคุณฟังช่องผมนะครับ คุณจะจบอยู่แค่ตรงนี้ แล้วคุณจะหยุดตรงนี้แล้วคุณจะ มีสติตั้งหลักในการแก้หนี้ จะแก้หนี้ด้วยวิธีการอะไรรายละเอียดค่อยไปว่ากันแต่ตั้งแต่ตรงเนี้ยจากหนี้ดีตรงนี้ พอรู้สึกว่าเริ่มไม่ไหวแล้วตั้งสติและหยุด คุณจะรอดแต่ส่วนใหญ่ไม่รอดเพราะอะไรฮะจากหนี้กลายเป็นหนี้เริ่มกู้ดีมาตลอดจนถึงตรงนี้ สุดท้าย พอถึงตรงนี้แล้วเริ่มรู้สึกว่าไม่ไหวแล้ว ไม่มีสตินะ ไปกู้กันเยอะๆไอ้ตอนนี้แหละไอ้จากหนี้ก้อนนิดเดียวกลายเป็นก้อนใหญ่ตรงเนี้ยก้อนเล็กนิดเดียวมาตรงนี้พอเริ่มไม่ไหวแล้วไปกู้ตรงนี้เป็นก้อนใหญ่ก้อนใหญ่ก้อนสุดท้ายก่อนที่จะเป็นหนี้เสียนี่แหละ ที่มันทำให้คุณแก้หนี้ยาก ถ้าคุณมีสติตั้งแต่ตอนนี้นะจากนี้มาอย่างเงี้ยคุณแก้ได้ไม่ยาก แต่คุณไปเสียสติฟุ้งซ่านฟั่นเฟือน คือแบบว่า สติสตังไม่มีแล้วอะกู้แม่งอย่างเดียวเลย นะใครกู้ได้ตอนนี้ก็ซวยไปใครกู้ไม่ได้ก็โชคดีไป เพราะคุณไม่พอกหนี้ตอนสุดท้ายแต่ส่วนใหญ่มาพอกหนี้กันตอนสุดท้ายตอนใกล้ตายนี่แหละ นะสร้างหนี้กันก่อนตายนี่แหละยิ่งเละแล้วก็แก้ยาก นะครับใครที่ไปทำแบบนี้ลักษณะแบบผมอย่างลักษณะที่ผมบอกคุณแก้ยาก นะเป็นกันอย่างนั้นจริงๆ NPL รู้จักกันอยู่แล้วที่มาหนี้ที่มันไม่ใช่เป็นหนี้ NPL คือหนี้กำลังจะเสียที่ผมบอกสักครู่นี้นะครับที่ค้างชำระเกิน30วันแต่ไม่เกิน90วัน ปัญหาหนี้เสียยังไม่หยุดแค่นี้นะเขาบอกว่าเมื่อเครดิตบูโรพบว่าหนี้กำลังจะเสียเนี่ย นะมีจำนวน 6.8 แสนล้านซึ่งเป็นตัวเลข New High เหมือนกัน เร่งตัวขึ้นในช่วง5เดือน แรกของปีนี้โตขึ้นถึง 18.1% นะครับเป็นผลมาจากปัญหารายได้ของลูกหนี้เพราะเศรษฐกิจโตต่ำนะครับ คือพูดง่ายๆคือรายได้ไม่มากพอที่จะใช้หนี้นะครับ และในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็มีการผ่อนปลนช่วงโควิดนู่นนี่นั่นบัตรเครดิตก็จ่ายจาก 10% หรือ 5% นะแต่พอเปิดปีใหม่ปี 67เนี่ยปรับเป็น 8% อันเนี้ยเลยทำให้นะครับหนี้ SM เนี่ยมันสูงขึ้น นะตอนนี้นะครับบอกว่ามีหนี้บัตรเครดิตที่กำลังจะกลายเป็นหนี้เสียเนี่ยประมาณ 200,000 ใบ สะท้อนให้เห็นว่าคนมีปัญหา เยอะ เพราะจ่ายขั้นต่ำไม่ได้นะทั้งที่ยังต้องผ่อนจ่ายเต็มยอดคือพูดง่ายคือจ่ายไม่ไหวอ่ะคือปรับขั้นต่ำจาก 5% 8% เนี่ยทำให้เสียหลักไปหลายคนนะครับและมีโอกาสที่กำลังจะกลายเป็นหนี้เสียประมาณ 200,000 ใบ นะครับ ส่วนหนี้สินเชื่อบุคคลเนี่ยนะครับเป็นหนี้ที่เกือบเสียอยู่ประมาณ 1.4 แสนล้านนะครับ โตขึ้น 6% ไม่เยอะนะบัตรเครดิตโตขึ้นเยอะกว่า นะ ส่วนสินเชื่อบ้านเนี่ยนะครับ อันนี้คุณน่ากลัวนะสินเชื่อบ้านหนี้ที่เกือบเสียเนี่ยอยู่ที่ 1.8 แสนล้านโตขึ้น 25% ว่าการปรับโครงสร้างหนี้เนี่ยมันถึงทางตันแล้ว เพราะธนาคารไม่ยืดหยุ่นบางธนาคารยังเป็นอย่างนั้นอยู่คือไม่ยืดหยุ่นจริงๆครับแต่หลายๆธนาคารก็ยืดหยุ่นจนไม่รู้จะยืดหยุ่นไงแล้ว <laughs> ตอนนี้ผมบอกหลายๆธนาคารเนี่ย ยืดหยุ่นจนไม่รู้จะยืดหยุ่นยังไงละลูกค้าผมบางคนนะฮะมาหาผมบางคนเนี่ยปรับโครงสร้างหนี้มาละ ผมขอดูหน่อยพี่ เฮ้ยพี่ปรับได้ไงอ่ะโคตรเก่งเลยมาทำงานกับผมไหม <laughs> ชวนลูกค้ามาทำงานด้วยกันเลยเฮ้ยปรับโครงสร้างหนี้ดีมากเลย บอกเฮ้ยมันปรับได้ไงอ่ะเฮ้ยพี่เป็นหนี้ขนาดนี้มันให้ผ่อนเท่านี้ผ่อนไปเพื่ออะไรวะเนี่ย คือแบบว่าแบบผ่อนน้อยมากอ่ะ นะแต่ในเนี้ยในข่าวยังบอกว่า ธนาคารหรือแบงก์เนี่ยยังไม่ยืดหยุ่นในการที่จะปรับโครงสร้างหนี้คือยืดหยุ่นในนโยบายแต่ต้องบอกหลายๆแบงก์ยืดหยุ่นมากขึ้นกว่าเดิมเยอะนะครับในรอบ 2-3 เดือนที่ผ่านมาเนี้ย นะครับ ผมเล่าให้ฟังนิดหนึ่งแล้วกันที่เมื่อกี้ผมบอกว่าบริษัทบริหารสินทรัพย์ ที่เริ่มมีการปรับตัวเนี่ยผมบอกเลยชื่ออะไรฮะสินทรัพย์ J JMT JK เนี่ย เริ่มยืดหยุ่นมากขึ้นไม่บ้าบอคอแตกเหมือนแต่ก่อนเริ่มฉลาดมากขึ้นนะแต่ก่อนลูกค้าจะจ่ายตังค์ไม่จ่ายไม่ให้จ่ายนะ มีเท่าไหร่ให้เขาจ่ายไปเถอะนะคุณอย่าไปตั้งเขาเรียกว่าตั้งกำหนดกฎเกณฑ์ที่มันสูงมากมายนักให้ลูกค้าจ่ายเป็นหนี้อยู่ 500,000 จ่ายมาก่อน 50,000 ไม่งั้นไม่ให้ผ่อนไม่งั้นจะฟ้องอะไรให้เขาจ่ายมาเถอะให้เขาจ่ายมาจ่ายไปเท่าไหร่ก็ได้สุดท้าย คุณจะเล่นเขาเมื่อไหร่ก็ได้อันนี้คือฝั่งเจ้าหนี้นะแต่ถ้าเป็นฝั่งลูกหนี้ผมจะบอกลูกหนี้ทั้งหลายถ้าจะจ่ายอะไรมั่วๆซั่วๆเขาให้จ่ายเท่าไหร่ก็จ่ายไปเนี่ยอย่าไปจ่ายคุณต้องปรับโครงสร้างหนี้เซ็นก่อนเลยคุณจะให้ผมจ่ายเท่าไหร่ผมจะได้จ่ายตามเงื่อนไขนั้นถ้าคุณจ่ายแบบไปเรื่อยๆไม่มีสัญญาไม่มีการปรับโครงสร้างหนี้ คุณจ่ายไปยังไงก็ตามสุดท้าย ด้วยความที่ว่าคาดหวังว่าเขาจะเห็นความตั้งใจของลูกหนี้ว่าจ่ายไปเรื่อยๆแต่สุดท้ายเขาจะฟ้องคุณเมื่อไหร่ก็ได้เพราะคุณไม่มีการเซ็นสัญญาปรับโครงสร้างหนี้คุณผิดเงื่อนไขมาตลอดที่คุณจ่ายเพราะเนี่ยสองฝั่งนี้ไม่เหมือนกันเอาไปพิจารณากันเองนะ แต่ผมแค่กำลังจะบอกว่า แบงก์แต่ละแบงก์หรือเจ้าหนี้แต่ละแบงก์เนี่ยเจ้าหนี้แต่ละที่เนี่ยเริ่มที่จะนะครับเริ่มที่จะมีความยืดหยุ่นมากขึ้นนะจากข่าวนี้บอกว่าไม่ค่อยยืดหยุ่นแต่ผมว่าจริงๆแล้วเนี่ยเริ่มมีความยืดหยุ่นมากขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ย คุณสุรพลเขาบอกว่าอย่างนี้ เงื่อนไขในการปรับโครงสร้างหนี้ของธนาคารเจ้าหนี้ที่เสนอให้ลูกหนี้มีคำถามว่า จะสามารถทำได้หรือไม่ ดูเหมือนข้อเสนอจะเป็นความต้องการของทางแบงก์มากกว่า อย่างที่ผมบอกอะแบงก์ก็จะมี นโยบาย criteria ของเขาว่า จะผ่อนได้เท่านั้นเท่านี้ต่ำกว่านี้เขาไม่รับแล้วคือจริงๆต้องเห็นใจธนาคารด้วยนะ คือถ้า สมมุติคุณเป็นหนี้ธนาคารหนึ่งอ่ะ เป็นหนี้ วงเงินเท่ากัน 500,000 บาทเท่ากันเป็นหนี้บัตรเครดิตแล้วกันเป็นหนี้ธนาคารหนึ่งวงเงิน 500,000 บาท นะไอ้นี่เจรจาบอกขอจ่ายขั้นต่ำเดือนละ 2,000 ไอ้นี่บอกอ่ะให้ ไอ้นี่บอกขอ800ได้ไหมไอ้นี่ก็ให้ ไอ้นี่ขอบอก700ได้ไหมไอ้นี่ก็ให้ไอ้นี่บอกว่าผมมีมากผมจ่าย 10,000 ได้ไหมก็ให้เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะไม่มีเขาเรียกว่า นโยบายที่ชัดเจนในการที่จะให้คนทำงานทำได้เพราะฉะนั้นต้องเข้าใจธนาคารด้วยเหมือนกันว่าเขาจะมีกฎเกณฑ์ขั้นต่ำที่เขาจะรับได้ในการปรับโครงสร้างหนี้ให้กับลูกหนี้นะครับอันนี้ผมก็เข้าใจธนาคารนะต้องบอกว่าไม่ใช่ว่าผมเนี่ย เข้าข้างแต่ลูกหนี้นะไม่ใช่นะผมเข้าใจธนาคารด้วยคลิปของผมเนี่ยที่ทำออกไปเนี่ยต้องระมัดระวังตัวมากขึ้นนะครับเพราะว่า มีผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการสถาบันการเงินดูผมอยู่เหมือนกันนะเนี่ยก็ เรียกผมไปทานข้าวด้วยนะจะเรียกว่าเชิญก็ได้นะผมก็ยินดีนะฮะเชิญผมไปทานข้าวด้วยนะครับอีกไม่กี่วันนี้เราไปละ นะก็เดี๋ยวไปทานข้าวกับผู้หลักผู้ใหญ่มาเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังแล้วกันว่า ไปคุยอะไรกันบ้างนะ ก็เอาเป็นว่าหนี้เสียประเทศไทยมันก็จะประมาณนี้แหละนะ ดูแล ตัวเองดูแลครอบครัวผมอย่างนี้นะครับต้องบอกว่า มีเสียงแบบทุ้มนุ่มนะแบบดราม่า <coughs> ใครที่เป็นหนี้เป็นสินน่ะผมบอกเลยว่ากำลังใจสำคัญที่สุดกำลังใจกับคนรอบข้างกำลังใจกับคนใกล้ตัวกำลังใจกับคนใกล้ชิดกำลังใจจากครอบครัวเนี่ยสำคัญมาก ถ้าคุณมีหนี้มีสินแล้วครอบครัวเข้าใจร่วมใจกันสู้ มันจะมีพละกำลังจริงๆแล้วคุณจะนอนหลับ เลยต่อให้คุณมีหนี้คุณก็จะนอนหลับฝันดีคุณพ่อคุณแม่เข้าใจคุณพ่อคุณแม่พร้อมจะสู้สามีภรรยาเข้าใจแต่ลูกไม่ต้องไปบอกเขาลูกเขาไม่รู้เรื่อง นะครับ และผมบอกเลยว่าเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับในครอบครัวแล้วคุณจะฝ่าฟันตรงนั้นมาได้นะผมเคยผ่านมาแล้วผมรู้ดีนะครับก็เป็นกำลังใจให้แล้วกันผมถือว่าผมเป็นกำลังใจให้แล้วกันนะครับใครก็อยากมีกำลังใจฟังช่องผมไปเรื่อยๆมีกำลังใจแน่นอน นะเอาผมเป็นตัวอย่างบอกเลยผมมีปัญหาด้านการเงินมาอย่างหนักเลยชีวิตผมอะหนักมากนะครับก็ยังเอาตัวรอดแล้วก็เขาเรียกว่ากลับมาตั้งหลักกันได้นะฮะโอเค ก็วันนี้ไปละยืดยาวเดี๋ยวจะมีคนรำคาญอีกนะทำคลิปยาวมากก็ไม่ได้เดี๋ยวมีคนรำคาญนะฮะ โอเคนะครับวันนี้ผมไปละขอบคุณทุกท่านที่ติดตามกันจนจบคลิปนะครับ ช่องทางการติดต่อผมดูท้ายคลิปนะครับหรือดูใต้คลิปนะมีรายละเอียดลงไว้ให้นะครับ สำหรับวันนี้ไปแล้วครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ